ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นสารภาพเคยมีแฟนแล้วแต่คบกันแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วเลิกพร้อมเผยสาเหตุล่าสุดในรายการซุปเปอร์มัมลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ถูกพี่สาวเผยความลับเรื่องหัวใจว่าที่แท้ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นเคยมีแฟนมาแล้วแต่เลิกกันไวมากๆโดยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเล่าว่าเพิ่งรู้เรื่องนี้เมื่อปีที่แล้วเนื่องจากลิลลี่มาขอโทษเพราะสำนึกผิดว่าเคยมีแฟนตอนป.6 แต่คบกันแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็เลิกกันโดยเหตุผลที่เลิกกันก็เพราะว่ากลัวแม่จึงโกหกแฟนณตอนนั้นว่าขอเลิกกันก่อนเพราะแม่บอกว่าถ้ากลับมาแล้วยังไม่เลิกแม่จะตีพร้อมลบชื่อเรียกแฟนที่ตั้งในแชทว่าเสาไฟฟ้าจ๋าออกด้วยเป็นความรักแบบเด็กๆส่วนตอนนี้ก็ใกล้จะอายุครบ17ปีแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ